ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมบุญเป็นเจ้าภาพหล่อพระประดิษฐานบนพิพิธภัณฑ์โชติปัญโยน้าตักกว้าง10.80เมตรสูง15.32เมตรและอัญเชิญพระประธานประดิษฐานในอุโบสถเชียงทองนวตรายสิขารามบ้านฝางตำบลแพทย์อำเภอคำตะก้าจังหวัดสกลนครกําหนดการวันที่9เมษายน2566เวลา9นาฬิก9นาทีหล่อองค์พระเป็นปรมเกิกวันที่13เมษายน เวลา9นาฬิกา9นาทีหล่อพระเกตวันที่16เมษายนเวลา9นาฬิกา9นาทีพิธีหล่อพระเศียรวันที่17เมษายนเวลา9นาฬิกา9นาทีพิธีอันเชิญพระประธานประดิษฐานยังอุโบสถเชียงทองสามารถร่วมทําบุญและบริจาคผ่านบัญชีธนาคารได้ที่ธนาคารกรุงไทยสาขาพังคโคนเลขบัญชี4193473554หรือธนาคารออมสินสาขาอากาศอํานวยชื่อ บัญชีวัดไตรสิขารามเพื่อสมทบสร้างศาลาเชียงทองและพิพิธภัณฑ์โชติปัญโยเลขบัญชี020 3 827 027 3 4เพื่อเป็นพระพุทธบูชาและอาจารยยะบูชาขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านด้วยเทิญ พี่น้องเอื้พระอาจารย์ใหญ่ตั้งปณิธานเอาไว้ได้มีการก็ตั้งสร้างวัดใหม่ในแดนดินทินสกลให้คนเห็นบ้านเกิดเนาเ่าเศร้ายังคือวัดนิเพธพารามวัดไรศิกขาทั้งสองวัดได้ก็ตั้งเป็นสถานเคยแพ้ มีหลายคนน้อยญาแม่จากที่ทำที่นองในมารวมหวมทางเผยแพ่ธรรมเทศนาเก่าอ้างตามหลททักแห่งธรรมาบทสิ่งบอดีให้ล่าลดให้เฮดตามข้องเขาเดินตาาข้องของพระพุทธเจ้าเอามาจาตานเก่าสาธุชนเช่าพี่น้องในล่องลิ้นลดพาธรรม เทศนาเกาวย่ำจำไงไๆได้มองเห็นเป็นประเด็นหลักคำสอนบอนมูเฮาได้เห็นหนูพระอาจารย์ได้สู้เน้นเป็นหลักธรรมจำได้ง่ายอธิบายแจมแจ้งแ,งแงสแดงขอแม่นจริงบอกค่อยหยุดอยู่นิ่งบอกค่ยแพ้กระแสรรำคิดประจำของสมมอให้มีบกองจะาลิกไปหลายมองตามผู้เขาเออ เอายลำเนาป่าตามห้อยอุค์พระสัมาได้ศึกษาตั้งนาหาคนต่อเติมสาธุชนก็มากเพิ่มได้หวังเพิงใบบุญสนองคุณความดีเฮ็ดตามข้องเขา่าสาธุชนได้ไปมาห่มเต้ายามมีงันจนแน่นอัง เป็นพลังตัง้งนาเสริมคุณคาศาสนามีว่าจะแก้ก้าฟังไงไพเรอะเหมาะกับคนทุกไว้ได้รับฟังฟังแน่นเป็นแก่นกลางวังตั้ง ขุมกำลังทั้งสมองทิ่งให่ปริญญากาะบอบได้ขวมรูกาะบไหลแต่พี่น้องเอื้อายได้ฟังเทศพระอาจารย์ใจเบิกบานมีความสุขแมนทุกจนห้นในนำคำสอนเอาไปใช้ในสังคมยุคใหม่ใจเย็นลงหูปวดงสิงรอบด้านขอฟังเลื่อยอยู่ประจำ สถานินวิทยุทุกฝ่ายกำรรไดเปิดเทศสนาธรรมพระอาจารย์สมพบคบหลายเรื่องจนชาวมึงได้รับรู้บูชาคุณเกื้อนุนโลกนับว่าโชคมากร่นนี้คนก้าเจงคาธรรมสาธายายบอกย้ำให้ทำแต่แนวดีดีด้วยว่าีิให้รออ่อนหวานหนุ่มได้ให้สมเศร้าเสื้อสาธุือชน ปูฟังเออปฏิบัติตามของธรรมเป็นประจำทุกคําเศ้าเอาธรรมเข้าใส่ใจพระอาจารย์ได้คิดไว้อยากสั่งก็แปลงผลสัางสังคมมนุษย์ผลให้เกิดผลเห็นได้ เทศนาสอนสังไห์บ่อยุติกับตําแน่งแค่มี้เทศได้บุญแท้ประสสริฐาหลจนบังเพื่อพระอาจารย์นั่นก็ได้นอนพังนั่งก็ยังทําคิดประจรําบ่อสําเร็จได้เหตุนําชาวอ่าน เพินต้องการบำเพ็ญสร้างแปลงผลทางให้มุมฟังหวังให้เห็นปองทางข้างเข่าส่นิพานเวลานั้นอันสังขากรก็เลยแย่เป็นโตแป่เออ,เอ,อสำคัญยิ่งผู้ฟังเอ่ยแสนเสียดายจริงๆ ร่างกายสุดหยุดอยู่นิ่งจริงได้แต่ไฟเดียวเที่ยวหาหมอทุกทินที่ผู้ที่เพิ่นช้ำนานการพ่อประทังสังขานขี่ยนานยยนหน่อยแม่สีิก้อยจะเว้าได้พอพิมผูเรื่องเสียดายองสมคานมึงกำลังเอื้อมทั่วฝ่าโร้ากำลวงเกินเฮ็ดให้เดินบ่ได เทดไห้เว้าบ่อดดแต่ใจใหญ่ดังผูขาสองสายตาศรัทธาหักตัวไทยใจตังกิดดีมนสาธุสิทธุทุกทุครั้งยังเต็มใจตั้งต่อศรัทธานำห่วงพอขอกุศลที่กอไว้จงดลให้ดอกสวงเสองแล้วมาบัดนี้ ทุกคนหนอขอย่อมือขึ้นใส่เก้าต่างผู้เทียนถาวายสาธุชนทั้งหญิงชายน้อมทรงพรพาคุณท่านสุขสำราญทุกวันมือคือจันเพ่ง้าแจมโดยดังแกมซอกซอนของก่อนตอนคำขอให้สุขยิ่งลำพ้อมทำทั้งกายใจของพอยภัยโรคา อยาเดนินมาตองอย่ามีหมองใจเศร้ามาโนไนไยให้ใส่ซึนสุกไกใจราปรืนทุกคืนมือพองใสสาธุชนยังหวังได้อาศัยเพิงมารมีให้อยู่ดีมีแห้งหักแพงพระคุณทันเป็นพลังสันสร้างศาสตร์พุทโธให้เฮืองหุงมจะรุ่งชาติให้ก้าวหวนาสมทานกาดังตะวัน อายุนั่นให้ยืนยิงเย้านานสุขสำราญไก่ใจมูไผัย่ามาไกา่เป็นหลักชัยให้ไทยบ้านสาธุการทุกเร้าคำพระอาจยารย์ใหญ่อ้ดได้ลำแลแพกังพลัง